มีนัยอะไรหรือเปล่า แต้ว ณฐพรโพสต์สัญลักษณ์ความว่างเปล่า เรียกว่าตั้งแต่นางเอกสาวอย่างแต้ว ณฐพรนะครับประกาศจบความสัมพันธ์ สิบสี่ ปีกับแฟนหนุ่มอย่างต้นอาจ และมีข่าวครับว่ากำลังปลูกต้นรักใหม่กับไฮโซณัยปนัย เธอก็กลายเป็นที่หลายคนนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ขยับตัวทำอะไรนะครับก็ถูกจับตามองไปซะทุกเรื่อง ล่าสุดนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะจู่ๆนั้น เธอก็ได้โพสต์ภาพสัญลักษณ์ลักษณะคล้ายเป็นวงกลม ที่เรียกว่าสุญญตาครับที่แปลว่าความว่างเปล่า หรือสุญญตา แปลว่าความว่างเปล่า ความเป็นของศูนย์ คือความไม่มีตัวตน ถือเอาเป็นตัวตนไม่ได้ และไม่รู้ว่าภาพดังกล่าวนั้นครับจะเป็นแค่ธรรมะที่ไว้สอนใจ หรือมีความในมากกว่านั้น แต่หลังจากที่เธอโพสต์ภาพนั้นครับ ก็มีหลายคนเข้าไปแสดงความห่วงใย พร้อมกับให้กำลังใจสาวแต้วกันอย่างมาก รวมถึงเพื่อนในวงการครับอย่างหญิงรัฐา ที่คอมเมนต์ว่ากอดๆนะน้อง และมัดหมี่พิมพ์ดาวครับที่คอมเมนต์รูปดาว ก่อนจะบอกว่าว่างเปล่า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ